Hello guys สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ให้ดูสภาพบ้านนะคะ มีพ่อแม่หลายคนเลยนะ พี่น้องหลายคนเลย ทักกันเข้ามาหลังบ้าน แล้วก็ โทรถามกันเข้ามา หลังจากที่เราไลฟ์สดดูดวงมาราธอน 11 ชั่วโมง 50 นาที 2 ช่วงนะคะ ช่วงแรก 2 ชั่วโมง 50 ช่วงที่ 2 คือ 8 ชั่วโมงนะ มาราธอนถึงตี 5เลยจ้า อเมริกา ดูนะคะทุกคน สภาพบ้านเรา ถ้าสภาพบ้านคุณแบบเนี้ยนะ คุณอยากจะอยู่ไหมอ่ะ คุณอยากจะทำความสะอาดก่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะเขียนโพสต์ไว้นะคะว่าเราจะดูให้ตอนไหน แต่ส่วนมากแล้วเราชอบไปไลฟ์สดที่ช่อง YouTube ของเรานะคะ ช่อง Rose in USA เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนเนาะ เผื่อทุกคนอยากตามเราเข้าไป เราจะไปดูตรงนั้นนะคะ ที่ช่อง YouTube เนาะ แต่ว่าเฟซเราไม่ค่อยได้มาดูเนาะ เราไม่ค่อยได้มาไลฟ์ เฟซเราจะมาแค่เดือนละครั้งนะคะ เราอยากทำบ้านของเราก่อน ดูสกปรกมาก ขนาดขัดพรมไปแล้วรอบหนึ่ง ยังไม่โอเคเลยอะ สามีบอกโอเค เธอเหนื่อยเธอก็พัก แล้วก็ขัดพรมนะ ขัดพรมนี่ใช้เครื่องขัดนะคะทุกคนก็ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆเนาะ งานเยอะทุกคน นี่ก็ตะกร้าผ้า เราอยากดูให้นะ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากดูให้ เราอยากดูให้นะทุกคน แต่ว่าดูงานของเรา แล้วก็เราก็เลี้ยงลูกด้วย เราจันทร์ถึงศุกร์เราต้องตื่นตี 5 6 โมงมาทำข้าวกล่องให้สามีนะคะ แล้วก็เราก็อยากทำงานบ้านให้มันเสร็จเนาะ เพราะว่าช่วงนี้นะ กลางๆปีจะเป็นช่วงที่แบบว่าเจ้าของบ้านเขาจะเข้ามาเช็คดูบ้านทุกคน เจ้าของบ้านมาเจอสภาพบ้านอย่างเงี้ย จะอย่างไรดูผ้า ยังไม่ได้เก็บนะคะทุกคน สามีจะเดินทางไปทำงานต่างรัฐ ดึงรื้อกระเป๋าออกมา เราก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ให้เห็นสภาพเลยว่ามันรกขนาดไหนทุกคน ทำไมเราจะต้องบอกว่าเราขอเวลาทำความสะอาดบ้านเราก่อนนะคะ ตอน ช่วงไหนเราพร้อมเราไลฟ์สดนะเราจะโพสต์บอกไว้ว่าเราไลฟ์สดทางไหนทางYouTube หรือว่าทาง Facebook นะคะไปให้กำลังใจกับเราได้ไปกดติดตามเราไว้นะคะถ้าทางช่องYouTube นะไปกดติดตามเราไว้ เดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะคะเพราะว่าเราชอบไปนั่งไลฟ์สดตรงนั้นนะถ้าเรามีเวลา แต่ว่า Facebook เนี่ยเราตั้งใจคือมาแค่เดือนละครั้งนะ ลูก ก็ เลี้ยงนะ จะมีกลับมาจากทำงาน ก็ต้องทำกับข้าวให้เขานะ บางคนก็บอกว่ามีอุปสรรคมากในการดูดวง ทำไมไม่เลือกดูสามีกับลูกนะคะเราก็อยากถามคุณกลับไปคืนว่า ถ้าคุณมีอุปสรรคที่จะดูดวงกับเรามากคุณก็ไม่ต้องมาดูนะคะเพราะว่าอุปสรรคของคุณไม่ใช่อุปสรรคของเรานะคะ <laughs> เราสามารถสละเวลาตรงนี้ได้นะคะในการนั่งดูดวง ในยามที่เราแบบเคลียร์ทุกอย่างนะแต่ถ้าคุณมีอุปสรรคเยอะนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะมาดูดวงกับเราถึงมันบอกว่าวาสนาสมพงษ์กันมันถึงจะได้ดูดวงมันถึงจะได้คุยกันมันถึงจะได้พบปะกันนะคะ <laughs> ตัวนี้นะเจ้ากรรมนายเวรคุณไม่อนุญาตคุณก็ไม่ได้ดูนะคะสังเกตนะคะทุกคนกลับไปสังเกตนะถ้าเจ้ากรรมนายเวรคุณไม่อนุญาตในการดูดวงคุณก็มีอุปสรรคในการดูดวงกับเราคุณก็ไม่ได้ดูจริงปะคุณอยากดูแค่ไหนอ่ะเขาไม่ให้ดูอ่ะนะเขาก็ไม่ให้ดูนะคะไม่ให้ดูแล้วเราจะดูให้คุณได้อย่างไรนะ เราไม่แซงคิวนะคะทุกคนในการดูดวงเราจะบอกเลยเราจะไม่แซงคิวถ้าเราเรียกชื่อแล้วคุณไม่บอกว่าอยู่ถ้าเราเรียกชื่อไปแล้วคุณไม่บอกว่าอยู่นะ เราจะสละสิทธิ์ให้คนอื่นที่เขารอคิวอยู่นะเพราะฉะนั้นคิวของคุณที่อยู่ในคิวที่5เราเรียกคิวที่5คุณไม่มาเราเอาคิวที่6พอคิวที่6แล้วคุณ มาดันเสนอหน้ามานะ คุณต้องไปอยู่ที่คิวสุดท้ายนะคะอันนี้คือกฎของเราถ้าคุณรับกฎในการดูของเราไม่ได้นะคุณก็ไปดูกับ คนดูดวงที่คุณเสียค่าครูนะ ตรงนั้นเราไม่การันตีตัวเราว่าเราดูแม่นว่าเราอ่านแม่น แต่ ถ้าคุณอยากดูเราก็อยากช่วยเข้าใจปะเก็ตไหมนะเราไม่เคยบอกคุณว่าค่าครูเท่านี้เท่านี้เรียกคุณสักบาทแม้สตางค์หนึ่งเดียวแม้กระทั่งคนไปถามคนที่มาทักหลังบ้านเราได้นะคนที่มาทักหลังบ้านจะให้ค่าครูเรานู่นนี่นั่นเราบอกเขาอย่างไรนะแล้วคนสุดท้ายเลยคือน้องควีนไม่ได้ดูกับเรานะคะเพราะว่า ไฟล์มันเต็มนะไม่สามารถดาวน์โหลด ได้เขาบอกเนี้ยไฟล์มันเต็มไลฟ์มันก็ตัดไปนะคือน้องควีนไม่ได้ดูกับเรานะเราก็ไปซ้ำให้น้องควีนตอนเช้าหลังบ้านนะคะ ให้น้องควีนทักมาหลังบ้านเราก็ไปซ้ำให้น้องควีนหลังบ้านนะคะทุกคนส่งข้อความเสียงไปดูข้อความส่งข้อความเสียงไปให้น้องแบบดูแบบคือแบบมาตรฐานมันว่าเงินการเงินการงานสุขภาพนะคะตรงนั้นเนาะก็ไปถามน้องดูว่าจริงไหมนะคะแล้วเราเรียกเอาเงินจากน้องสักบาทสักสตางค์แดงเดียวไหมคนที่รู้จักเรานะคะนะที่เห็นว่าเราดูดวงมาจะเข้า3ปีแล้วเขาจะรู้ว่าเราเรียกเก็บเงินสักบาทสักสตางค์แดงเดียวไหมนะตรงนั้นแหละนะ เราดูให้เป็นทานนะคะ เป็น กุศลบุญทานกุศลบุญทานนะคะเราจะเรียกยังไงวะ มันกลับกันนะคะเป็นทานนะคะเป็นบุญกุศล ทานนะคะตัวนี้เนาะ ใครแบบ รู้ความหมายตรงนี้เขียนมาแบบ ให้เราแบบจับ <laughs> ได้เป๊ะๆหน่อยนะ ตัวนี้เนาะนี่แหละเราก็ตั้งใจดูให้นะคะไม่ใช่ว่าเราไม่ตั้งใจดูให้และอีกอย่างหนึ่งวันที่เรามานั่งดูวันนั้นนะคะเป็นวันที่เราไข้วันที่4ทุกคนนะ เราก็มานั่งดูให้ ตั้ง10ชั่วโมง50นาทีเฮ้ยเราก็แบบที่แรกเราคิดว่าเกือบ10ชั่วโมง10ชั่วโมง50นาทีนะคะเกือบ11ชั่วโมงเลย ดูสภาพบ้านเรา ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวไม่เชื่อมาให้ดูก่อนเดี๋ยวไม่เชื่อไง ว่าบ้านเราสกปรกจริงๆเนี่ย เราต้องทำความสะอาดก่อนงานเราเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราว่างเดี๋ยวเราจะไปดูให้นะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์บอกโอเคนะ เราว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะไปโพสต์พร้อมดูให้เราไม่ว่างเราก็ไม่ได้โพสต์ดูให้นะคะเราต้องเอาตรงนี้ก่อน